แม่น
สมมุติว่ามีหนุ่มๆทางขอบทางไทยแบบนี้ขึ้นมาสนใจได้สสิไปเที่ยวไปเด่นหยังก็ไปได้อยู่บ่
ได้ได้คันมี
อืมแต่ว่า
เข้ามาเนี่ยต้องล่าบ่เนอะบ่ต้องเว้าเนอะ
โดยสบายดีสบายดีก่อนอื่นน้องพลอยก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิร์สุขุสุคนเลยเนาะบ่ว่าสิเป็น FC จากทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะโดยตอนนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่องน้องพลอย Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาทางเพื่อนของสาวโสดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้การมาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะน้องพลอยก็ยังบ่ทันฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของเอื้อยเพิ่นเนาะว่าชื่อจังใดแนวใดเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของน้องพลอยกับทีมงานเนาะที่ว่ามาหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
อันถ่ายผู้เดียวกัน ว่ามีลาย FC เขามาหาแต่ว่า
ทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นสาวโสดเปิดใจหั่นล่ะเนาะแต่เฮาก็ยังบ่ทันฮู้เนาะว่าเอื้อยเพิ่นนี่ชื่อจังใดเพราะอันนี้ก็มาเป็นครั้งแรกเนาะโดยเฮาก็บ่เว้าหยังหลายเนาะเข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะเข้าไปทักทายสบายดีทางเอื้อยเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะ
โอ้โห
โดย
โดยสบายด
โอ้ยสบายดีเด้
สบายดีเด้อ
ี
อเนาะ
สบายดี
แม่นทางอาทีมงานเฮาก็สิขออนุญาตถามชื่อวรรณสวัสดิ์เนาะเพราะทางเฮาก็เป็นครั้งทำอิฐเนาะที่ได้มาถ่ายทำ
โดยโดย โดย
แม่น
เพิ่นเนาะ
โดย
โดย
อ่าแนวใดก็ทางเสมอเองก็สิได้ขออนุญาตถามชื่อกันเนาะชื่อว่าจังไดเนาะ
เลยสบายดีข่อยสื่อสุขเด้อเอ่อเอิ้นเออแม่นแหละสื่อสุขชื่อแท้สื่อสุขสวรรค์จักสิว่าจังไดเนาะ
โดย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 
อืมก็ได้ซื้อสาวสุกว่าง่ายๆซะเนาะ
แม
แม่นแม่นแม่น
่น
อืมเป็นผู้สาวโสดเนาะอายุจักปีก็
ไอ้
29
โอ
อื้ มสาวเก่าปี
อายุสิบเก้าปีเนาะ
แม่นแล้ว
โดยโดยโดย
กำลังมันดูดีเนาะ
แม่น
เก้าปีสามสิบยังเจว
อืมแม่นแม่น
อีกหน่อยก็สิสามสิบเลยเนาะ
ที่เขาสามสิบแล้ว
แม่นอีกปีหน้าก็30แล้ว
สิเป็นสามสิบยังแจ๋วแล้วนี่
โอ้ แม่
เลย
เอาขึ้นสามสิบซะยังเดียวปีเดียวนึงเนาะ
แม่นเอ้า30ก็30
เป็นอะไรไม่ได้ไปทางไหนบ้างมันนี้นะ
บ่มื้อนี้บ่ได้ไปไสก็ฝนตกก็ไปนั่นไปนี่ก็ยากแหน่ก็เลยบ่ได้ไป
เพราะว่าการเดินทางเนาะ
แม่นมันยุ่งยากมันเปื้อนอิสังนี่แหละ
เพื่อนทางกามันนี่เขามากาเพื่อนเมินเนาะ
บ่แม่นง่าย
โอ้ได้ทางหลังนี่ก็เป็นน้องบ่คือจังไดนี่นะคือว่ามัน
แม่นเป็นหนองแล้วก็ถม
บ่บ่บ่ได้ถมเพียงพอเนาะมันก็เลยอ้างไปหันเลยเนาะ
ถมนำ แม่น แม่น
แม่นก็คือว่าช่วงนี้ก็คือว่าฝนนี่ตกทุกมื้อเนาะ
แม่น
แม่น
โอ้
เกือบอยากทุกมื้อเลย
เกือบสิท่วมนะคะ
โอ้เนาะจะชวนเพื่อนก็ลืมบอกว่าสวรรค์ตาดีเนาะมาเนี่ยเห็นหมดทุกอย่าง
สิท่วม เห็นคือไปเรื่อยครับผม
อืม
นั่นแหละก็ได้มาสังเกตเบิ่งเฮือนกันแน่ก็สิถามบัดนี้เนาะที่ว่าเพิ่นออกมาคลิปเมื่อนี้หรือว่าจังใดนี่เพิ่นก็เปิดใจบ่
แม่นแล้วเปิดใจ
อืม
ทางเจ้าก็ยังบ่ได้มีครอบครัวบ่
ยังบ่ทันมีครอบครัวยังบ่เคยผ่านการแต่งงานเลย
อื
อืม
ม
ยังบ่ทันเคยมีการแต่งงานจักเทื่อขึ้นว่าเนาะ
โดย
แม่น
เป็นสาวโสดเว้าซั่นซะเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
สาวโสดที่ว่าบ่เคยมีครอบครัวจักเทื่อเนาะ
เลย
แม่น
แบบไรถ้ามันเปิดใจนี่หานุ่มๆแบบนุ่มๆแบบไรฟังใดบ่
อยู่ไสก็ได้อยู่ประเทศลาวอยู่ต่างประเทศก็ได้แนวใดก็ได้ เพราะว่าอืมตอนนี้ก็คือแบบว่าอยากสร้างครอบครัวอายุก็หลายแล้วก็แบบพร้อมที่อยากเอออยากเปิดใจบางเทื่อแบบ มีแบบเพิ่นแบบมักเข้ามาหยังก็โอเคนะก็แบบ
เลย
อ๋อโดยโดย
อยากสร้างครอบครัว
สมมติว่าเพิ่นเข้ามาโอ้มาร่วมกะพร้อมสร้างร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
แม่น อืมเพราะว่าทางเอื้อยนี่ก็29ปีแล้วเนาะก็คือสิอยากมีอยากสร้างแล้วล่ะเนาะ
แม่น
เลย
แม่น
แม่นเพราะว่าบางคนนี่ยังบ่ฮอดนี่ซำเดะทางผู้หนุ่มๆนี่ก็ไปอยู่ไสเด้จะว่าปล่อยปละละเลยเอื้อยจน29ปีเนาะคือว่าบ่มาจักเทื่อนี่เนาะ
เฮีย
คือว่าเนาะแบบเรื่องแบบผู้บ่าวถ้าถามว่าเออที่ผ่านมาเคยมีเคยล้มมาล้มแต่ว่าแบบอยู่เออล้มกันประมาณเดือนสองเดือนมาแบบ มันบ่มั่นคงมันจะเลิกลากันไปก็เออไปไปไปมาแล้วก็แต่ว่าผัดคบเขาแบบเขาคบแบบว่าเออฟังว่าอยากสร้างครอบสร้างครัวเนาะแต่พอแบบเขาเจ้าเขาก็บู้แนวคิดเขาเนาะ
เลยเลย
แล้วเขาสิคิดว่าเออว่าว่าอยากสร้างอยากสร้างหรือว่าอยากคบแบบผ่านๆไปบ่หรือก็บ่ฮู้แต่ว่ามาคิดเบิ่งคักๆว่าเออลองว่าบางเทื่อมีโอกาสลองหาอ่าส่องทางอันช่องทางทางช่องยูทูบเบอร์บางเทื่อเพิ่นเออแบบหาคนแบบที่จริงใจแล้วก็อยากคิดอยากสร้างแล้วก็อยากมีหยังไปพร้อมกันก็เลยว่าเออลองเปิดใจลองเบิ่ง
เลยเลย
อ๋อโดยโดย
เพราะว่าน้องคบมากก็มีแต่ล่ามเดือนกับบ่มั่นคงเนาะแบบนั้นเนาะมีแต่ผ่านไปแล้วก็บ่มีเนื้อคู่วันนี้ก็เลยเปิดใจโลกกว้างอีกเทื่อนึงลองเบิ่งเนาะ
แม่น แม่น เจ้าแม่นแล้ว
มาที่นี่ก็เลยแบบหนุ่มๆนี่ต้องการสเปคอายุเท่าไหร่
แต่สำหรับอายุเนาะมันบ่เป็นประเด็นว่าที่แบบว่าเออสิได้แก่บ่หนุ่มบ่หรือว่า แบบ แต่ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าแม่นสเปกแท้ๆก็อยากเอาอายุแก่แน่เพราะว่าถ้าว่าคบแบบเอออายุน้อยมันก็ต่างฝ่ายต่างใจร้อนมันก็สิเข้ากันบ่ได้แบบว่าเออมันก็สิผิดสิเถียงกันถ้าว่าเออคบคนแก่บางเทื่อเพิ่นก็เออใจเย็นด้วยอิหยังก็ว่ากันไปค่อยแก้ไขถ้าว่ามันมีเรื่องอิหยังผิดพลาดหั้นน่ะ
เลยก็ใครแน่ขึ้นใหญ่กลัวาเนาะ
อืมโดยโดย
แม่น
ถ้าเป็นเด็กน้อยกลัวก็สิยุ่งยากในชีวิตการใช้ชีวิตสิคู่เนาะมันจะบ่มั่นคงอีก
โดย
เจ้า
เพราะว่าบัดนี้ชาวช่างก็คือว่าอยากมั่นคง อยากมีครอบครัวสมบูรณ์แบบเนาะ
แม่น
นั่นแหละคือสเปคก็คือว่าคนสูงคนต่ำคนอย่างนี่บ่มีอยู่บ่
บ่มีสเปกแนวใดก็ได้ขอเพียงแต่ว่าเออถ้าเขามาในชีวิตหรือว่าสิเข้ามาคบมาขอมาแต่งมาสร้างมาสาแหละแนวใดก็ได้บ่เลือกว่าเออเออหล่อบ่สูงบ่ต่ำบ่เตี้ยบ่อันนี้บ่เลือก
มีบ่มีในสเปคอันนี้นะเนาะ
แม่นแม่น
แบบใดก็ได้เนาะ
แบบใดก็ได้
แม่มาใจดีเนาะ
อืม
ใจดีขอเพียงแต่อย่าพิการนะ
อืมก็ต้องคงแหละคือกันว่า
แม่น
สูบพืชสูบยากะบ่ไหวแน่เนาะ
ก็ถ้าเออดำข้างดำข้างเนี่ยเออก็ได้ก็บ่ถึงกับว่าสิบ่อั่นบ่ให้สูบเลยหั้นนะ
ข้างข้าวมันอาจจะบ่มีดอกยันตลอดชีวิต
ก็
คันได้สูบเลยเนาะ
คำคนสูบยาเนี่ยได้สูบตลอดเนาะ
แม่น แม่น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 
แต่คันว่าบ่เกินไปพอดีพองามก็ได้เนาะ
แม่นพอดีพองามอืม
คันคือกินเหล้ากินเบียร์หั้นนี่ก็แบบเอาเวลาไปงานไปหันไปนี่ก็ได้แบบนั้นเนาะแต่ให้กินแบบติดเป็นชีวิตจิตใจแบบสั่นก็บ่ไหวแล้วเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
โอ้
แม่น
ถ้าสาวโสดนี่ก็แบบมักกินดื่มคือกันบ่
บ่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 ได้ค่อยไปไส
อืมบ่
แต่อยู่แต่อยู่เรือนไปฮอดยามไร่ยามนาก็ไปอั่นลงไร่ลงนาบางเทื่อก็ไถนาตัวเองแล้วก็ไปหารับจ้างนะคะส่วนหลายนี่บ่บ่มักไปแบบไปเที่ยวกลางคืนบ่ได้ค่อยไปปานใด
อืม
แต่ถ้าว่าโดนโดนมีไปบ่ก็มีแหน่ก็บ่บ่ถึงขั้นว่าสิบ่ไปเลย
โดยโดยมีมีเวียกงานรองงานหยังไปกับหมู่สังสรรค์นิดหน่อยก็มีมั่งเนาะคนเฮาก็มีทุกคนไปน่ะเนาะ
เจ้าแม่น แม่น
คือว่าอยู่เฮือนนี่ก็อยู่กันจักคนอยู่เฮือนนี่นะ
อยู่ห้าคน
หาคน
มีมีพ่อแม่แล้วก็น้องสองคนแล้วก็
อืม
หลานเพิ่นหาก็มาอยู่นำรวมทั้งหมดก็หกคน
อืม หกคนทางหลานเนาะ
แม่น
แต่ว่าหลานในลูกของไผหลานเนี่ย
ลูกของน้องชาย
อืมน้องชายเนี่ยมีครอบครัวแล้ว
แม่น
แต่หากบ่ได้มาอยู่นำบ่น้องชายนะ
แม่อ้นอันเพิ่นมาเข้าทหารอยู่เพิ่นเป็นทหารอยู่นี่เด้แต่เพิ่นเลยมาอยู่เรือนนำแม่นี่แล้วก็เอาหลานมาอยู่นำหอเข้าโรงเรียนเด้
อืม
เมียเพิ่นผัดอยู่บ้าน
เออก็เลยมันอยู่ใกล้นี่ก็เลยมาอยู่นำแม่ซะเนาะ
อ๋อโดย
แม่น
อืมเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแต่ละปีก็แบบใดกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
มันก็เป็นบางช่วงถ้าบางช่วงน้ำท่วมอิหยังก็ก็บ่ได้ แต่ถ้าว่าคือแบบยามนี้เนาะมันฝนก็มันก็ทางบ้านมันก็บ่หลายปานใดก็น่าจะโอเคอยู่น่าจะได้อยู่
อืม อืม ก็พอได้กินนะคะน้ำท่วมก็ลุบเนาะบางปีก็
แม่น แม่น
ปีได้ปีบ่นั่นแหละทางสาวโสดเฮาก็ขึ้นก็เปิดใจหาหนุ่มๆที่บามาสร้างครอบครัวนำอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น แม่น พร้อมสร้างสาเลยเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็บ่เคยจักเทื่อเนาะ
โอ้ย โดย
แม่น
ก็แบบอยากมีหั้นล่ะเนาะ
แม่น
เพราะว่าก็โสดโดนนานแล้วตั้งแต่เพิ่นก็ยังบ่ทันมีเนาะ
แม่น
ยังบ่เคยมีครอบครัวจักเทื่อ
ยังบ่เคยสร้างครอบครัว
แม่น
อืมแต่เจ้าน่ะบ่เคยไปบ่ไทยไปหยังเคยไปไทยอยู่บ่
ยังบ่เคยไป
เออยังบ่ไปไปไทยเออโอ้เสือ
อืมบ่เคยไปจักเทื่อเนาะ
เจ้าแม่นแหละบ่เคยไปมีแต่คันว่าช่วงแบบเวลาบ่มีเวียกแล้วไปหาเฮ็ดเวียกรับจ้างแต่จั่งเก่งก็มีแต่ฮอดเวียงจันทน์ไปหาแบบ
ขาด
แบบเฮ็ดเวียกบ้านบ่แบบเป็นอันเสิร์ฟเพอแบบอิหยังอยู่ในร้านอาหารอิหยังหั้นนะแล้วก็
อ๋อน่ะมีแบบนั้นเนาะ
แม่นมี
แต่หากบ่เคยไปอยู่ไทย
แม่น
สมมุติว่ามีหนุ่มๆพังถอกพังไทยอยู่นี่ขึ้นมาสนใจได้สะสิไปเที่ยวไปเด่นหยังก็ไปได้อยู่บ่
ไปได้คันมี
เออแต่ว่าหาไปอยู่เลยได้สะ
ไปได้ ถ้าไปอยู่เลยอันนี้ก็ขอเว้าอีกอีกเทื่อหน้าเนาะมันก็บ่บ่แน่นอนนะคือสมมุติว่าเราต้องเบิ่งใจกันไปก่อนถ้าว่าคบในกรณีคบอ่าฝั่งอันทางฝั่งไทยเนาะ
เลย
ถ้าว่าเออเพิ่นเป็นคนจั่งใดนิสัยดีบ่ถ้าว่าผิดเถียงกันสิบ่ตบบ่ตีหยังเออน่ะบางทีน่าจะเออจะโอเคจะไปอยู่ได้ เพราะว่ายังบ่รู้เนาะว่าสิเป็นจั่งใด
อืม ยันมาเข้ามาขึ้นเอารับบ่รับผิดชอบชีวิตเฮาก็บ่กล้าไปอยู่นำได้เนาะ
แม่น
แม่นเราต้องท่าเบิ่งตัวจริง
อืมมันกันคุยกันเข้าใจเรื่องหนึง
คันว่า โดยคันว่าพ้อกันโอ้ลมแล้วถูกใจกันถูกต้องกันหั้นนี่ก็ค่อยว่ากันทีหลังเนาะเอื้อยเนาะ
เจ้า แม่นแม่น
อ่า
ตอนนี้ก็ทางเอื้อยเพิ่นก็ยังให้คำตอบบ่ได้หั้นล่ะเนาะ
เจ้า
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีหนุ่มๆมาโอ้มาลมเนาะ
แม่น แม่น
เออ
ก็สิมีตอนนี้ล่ะติ
สาธุให้มีแหน่เด้อ
คำนี้มาหาก็ชอบนี่สิประมาณจักอันเดือนสิตกลงปลงใจสิเป็นแฟนกับเพิ่น
ก็อันนี้ก็มันได้ถามว่าแบบ ถ้าแม่นถ้าแล้วก็แม่นคือสมมุติเราก็ต้องแบบลมกันทุกๆมื้อแต่ถ้าว่าไวสุดก็สิประมาณห้าเดือนหรือว่าสามเดือน เพราะว่าเราเราคบกันประมาณสองสามเดือนนี่น่าจะรู้นิสัยใจคอว่าเออเป็นคนอารมณ์ใจร้อนบ่หรือว่าใจดีบ่มันก็ต้องเบิ่งออกอย่างอย่างน้อยหั้นนะ
แม่นอยู่
บ่แม่นว่าสิหมายความเบิ่งเบิดทุกเรื่องเลย
แม่นอย่างน้อยก็ต้องเบิ่งอารมณ์ไปก่อนเนาะว่าอารมณ์นี่
ค่ะ แม่น
อารมณ์เป็นคนที่โหดร้ายอยากให้แล้วก็แบบ
โดย
ขึ้นเลยบอแบบนี้เนาะ
ข้าวนั่นแหละ
ก็ต้องแบบว่าเอาคนที่ว่าใจเย็น
แม่น
เวลาพูดคุยมีเหตุผลเนาะเป็นคนที่โหดทางชาวโสดเขาก็ขึ้นก็มีเหตุผลของเพิ่นเนาะ
แม่นก็เว้าง่ายๆคือคบกันไปก่อนเนาะคบแล้วก็เบิ่งนิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
แม่น
คันว่าแบบสี่สามเดือนห้าเดือนที่เอื้อยเบิ่งมานี่ก็คือเบิ่ง
แม่นออกเนาะ
อารมณ์เพิ่นก่อนว่าเป็นแนวใดจั่งใดก็คบแล้วก็ค่อยศึกษาเรียนรู้กันไปเนาะคบกันแล้วก็เนาะ
แม่นแล้ว
เออ
โดย
ก็คือเฮาก็สิถามเรื่องอันทั้งเทื่อทั้งคนเก่าแบบเฮาก็เลยได้ถ่ายทำเนี่ยถ่ายแบบว่าให้เห็นบ่ได้เห็นเบิดสักส่วนเนาะก็คือว่าน้ำหนักขึ้นนี่ประมาณเท่าไหร่
น้ำหนักตอนนี้ประมาณหกสิบหกสิบสอง
62ความสูงเลยค่ะ
ประมาณถ้าประมาณน่าจะประมาณอยู่ห้าสิบห้าสิบเจ็ดห้าสิบหกนี่แหละ
156
แม่น
ประมาณนี้เนาะก็พอดีเป็นสาวอวบๆพอดีงามเนาะ
อืม แม่นสาวแบบ
น้ำหนักกับอันนั้นกับซูซีกันนะ แบบว่าพอดีเนาะ
แม่น
แม่น
ส่วนหลายเขาเจ้าสิมักสาวแบบอวบหั้นแหละเนาะเพราะว่า
แมน
แบบว่ากอดบ่ได้ก็อุ่นเบิดหั้นนะ
แมนแมน
ถ้าแม่นยามหนาวน่าจะเสื้ออยู่ได้คันยามร้อนนี่
ยำห่อนไปไผไปมันบ่จักวันหนุ่มๆได้สิไปไผไปมันแต่เช้าสุดเนาะก็พอได้แล้วเนาะเป็นห่อนได้ขึ้นอ้วนได้ซะ
อืม
แต่มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว
กินกับหยังเนาะมื้อนี้
โอ้มื้อนี้อั่นออกไปอั่นเพิ่นออกไปซื้อหน่อไม้มาแกง
อืมเพื่อนสาวโสดก็ยังซื้อหน่อไม้แกงอยู่บ่มีกอหน่อไม้ไผสาวบ่ได้ของเจ้าบ่
บ่อันนี้เป็นของอันข้างอันข้างบ้าน
อ๋อ
แต่ว่าบ่ได้อั่นเอากำแพงคั่นมีแต่อั่นน้ำธรรมดาน้ำมักจัก
เอาน้ำนวดน้ำมาจับเนาะ
แม่น
อืม
กั้นไว้ถ้าขึ้นนั้นปลูกดอกเพดอกหยางปลูก
หมักม่วง
ทุกอย่างแก้วมังกรมังกรเนาะ
ใช้แกงก่อนเออ
นี่นะตามบ้านตาม
เออ
ซามื้อนี้บ่เห็นหยังเลย
หยังเนาะ คือว่า
บ่ได้เห็นหยังเลยมาก้มแต่โทรศัพท์อย่างเดียว
สถานที่คำย่ำแรกนี่ม่วนอยู่นี่เนาะแต่ว่าย่ำพลมันจะจืนคือว่าเอาดินไหม้มาใส่บ่นี่
แม่นเราก็ถมใหม่ เพราะว่าอันนั้นเด้ทางน้องมันเป็นหนองแล้วก็ถมครึ่งหนึ่งแล้วก็เลยลามถมออกมานี่แล้วมันเริ่มเป็นบวกตะมุตะมิ
ก็เลยยังบ่ถาวร
แม่นยังบ่ถาวรของหมู่อิหยังก็ยังบ่ทันได้แล้วอิหยังก็มัดอันนี้มันเป็นโบกเป็นอิสังเลย
เลยให้เลี้ยงหมูแม่ได้จังไรคือว่าเลี้ยงเบิดครอบครัว
มีแต่แม่เพราะว่าส่วนหลายอยู่เรือนแบบกลางเว็นนี่สิบ่มีไผอยู่มีแต่แม่
อืม
พ่อก็ไปการน้องก็ไปการและอันนี้
ทางเจ้ากับไปหันไปนี่ไปเฮ็ดเวียกของเจ้าแหล้วเนาะ
แม่นเฮ็ดเวียกส่วนตัว
ก็บ่มีผู้ใดอยู่เนาะ
ก็เลย
แม่นมีแต่
เลย
อืมโดยโดย
แม่
เราดูแลเฮ็ดแจไก่ได้อย่างไปเนาะ
เจ้ามันแหละ
ธรรมชาติบ้านนอกเขา นั่นแหละคือเพิ่นบอกอะไรทางนมๆนะหรือว่าพังใดก็ได้บ่ได้ติหิเนาะหรือว่าอายุก็บ่ได้สำคัญ
แม่น
แต่ว่าขอให้อายุสามสิบขึ้นไปนู่นแหละเกินก็สิรับได้
แม่น
แม่นเพิ่นก็มักความเป็นผู้ใหญ่กว่านั่นแหละเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็29ปีแล้วเนาะ
โดย
โดย
อีกบ่โดนก็30เดี๋ยวนี้ก็หาผู้ที่ว่าเป็นผู้ใหญ่กว่ามีความเป็นผู้นำดูแลเราได้เนาะผู้
โดย
แม่น
โดย
ที่ว่าเพิ่นแบบพร้อมที่สร้างสาอีหลีหั้นแหละเพราะว่าทางเอื้อยนี่ก็มาเปิดใจในครั้งนี้ก็อยากหาคนที่ว่ามาเป็นคู่ชีวิตอีหลีหั้นแหละเนาะ
โดย
แม่น
ก็คือว่าถ้าช่องทางการติดต่อได้ซะแบบมีเฟซมีไลน์ครบสุดบ่
มีแต่เฟซแต่ว่าส่วนหลาย LINE บ่ได้ค่อยเล่นมีแต่เฟซกับ WhatsApp
แต่ว่าหากมีอยู่บ่ไลน์นะบ่ได้ค่อยเล่นนะบ่มีเลยบ่ได้ตั้งบ่
บ่ได้ตั้งเลย
อ่าก็คือบ่มีมีแต่สายสื่อสารกันมีแต่ทาง WhatsApp กับทางอันนี้เนาะ
ตั้งเฟซ Facebook นั่นแหละ
อืมโดยโดย
เฟซอืมก็จะได้เอาเมื่อแจกให้ทางหนุ่มๆขึ้นเนาะ
แม่นที่สนใจอยากโอ้ลมหั้นล่ะ
ถ้าเพิ่นปล่อยคลิปออกไปแล้วบางทีเพิ่นสนใจก็สิ เปิดโอกาสให้ทางหนุ่มๆเข้ามาในหัวใจของเพิ่นเนาะ จับจองหัวใจคล้องใจขึ้นไปเลย เพราะว่าจะได้เสียสละโสดกันทั้งคู่เนาะ
เจ้า
โดย
เพราะว่าโสดมานี่ก็เป็นเวลา
หลายปีแล้ว
โดนนานแล้วเนาะ อืมเป็นยังไงเสมยเสมยจะมีอย่างที่ถามเพิ่นบ่
เออกระทามเลยเนาะคือว่าทางเพิ่นเจ้าสวัสดิ์ทานได้แบบเพิ่นหาอายุพออะไรนะ
ถามแล้วถามเบิดแล้ว
ก็ถามเบิดเนาะ
เออ
เนาะ
อืมเสมยก็
แต่คือทางเพิ่นก็บ่ได้พร้อมแบบสิไปอยู่กับผู้สาวแบบกับผู้บ่าวว่าซะ
พร้อมเพิ่นก็คุยกันเบื้องก่อนถ้าเขาอกเข้าใจก็สามารถที่จะไปได้
อ๋อ
ขอให้หนุ่มๆที่ว่าฮักจริงใจอย่าอย่าตีขึ้นแค่นั้นน่ะเนาะขนมมักคนที่ว่ามาตีขึ้นเนาะ
ไผสิมาตีง่ายได้ใช่เนาะมันบ่มีดอกผู้ใดสิตีอะเนาะก็คือเบิดในโลกในไผก็บ่มักหรอกเนาะกับผู้ชายแบบเออแบบทำที่แรกก็คือว่าฮักมักเนาะแล้วผัดว่าต่อไปผัดว่าลงไม้ลงมือเนาะคันคือเฮาบ่ฮักบ่มักก็บอกกันดีๆเนาะ
แม่น
โอ้ย
อืมลูกมีพ่อมีแม่
อันนี้มันก็ขึ้นแต่กับบุญวาสนาเฮาอีกได้เนาะ
แม่น
แม่น
บางคนเคยได้เตะตีกับเตะตีได้เสมอ
อ๋อแบบก็
แล้วแต่เนาะ
เดี๋ยวว่าผิดใจนิดนึงเนาะ
แหกแนวใดได้แนวนั้น
แม่นแหกแบบไรไล่แบบนั้นขึ้นว่า
เออแม่นแหละ อืมแบบผิดกันนิดนึงนี่ลงไม้ลงมือก็บ่ไหวเนาะ
อยากลงเลิกมันเคยมันเป็นนิสัยเนาะ
อยากตีได้สิเนาะ
ถึงสิบอกซอนก็คือเก่าคนเคยเห็นมาหลายคนแล้วแบบนี้หั้นนะจนได้ยังเถื่อ
แม่น
อืม
ก็จนได้พัดภาคจากกัน
อื
นั่นนี่ครูกรรมครูเว้นเขาเอิ้นนะเนาะ
ม เป็นไผๆก็บ่มักเนาะสาเหตุเนาะ
บ่สิ้นบ่สุดติ
เออคันว่าหนุ่มใดแบบว่าเป็นคนแบบว่าใจโหดใจร้ายแล้วก็เซาติดต่อมาเนาะ
โดยเพราะว่าเพิ่นทั้งเพิ่นกับบ่บ่ฮับเนาะแบบนี้เนาะคือว่าทั้งโสดคนใดกับบ่ฮับแบบนี้นะถ้า
โอ้ไผ
แม่นทางทีมงานเราก็คือกันแหล้วเนาะ
เลือกได้อะเนาะ
แม่น
แต่ว่าในแรกๆหั้นนะน้ำตาลกันยังอายหั้นนะตอนแรกๆหั้นนะ
โดยโดยโดยแม่นแหละแม่นแหละ
บ่แม่นสิเฮ็ดแบบอิหยังก็เขาเจ้าว่าอิหยังก็หว่านต้นสืบปลายบ่
แม่นก็สิสไตล์นั้นนั่นแหละเนาะเบิ่งทรงนี้เนาะ
เออบานต้นจืดไป เอาวันนั้นยังเอาวันจืดยังจืดต้นบานปลายดีกว่า
มันก็สิโอเคกว่าเนาะ
โอเคกลัวได้สะ
แม่นแม่นเป็นไผกะก็เฮาก็สิบ่ว่าหยังหลายเนาะทางเฮาก็สิให้ทางเพิ่นก็อ่าสมหวังในความรักในครั้งนี้เนาะก็ถือว่ามาเถอะนะทนายก็ให้ได้สละโสดว่าซั่นซะเนาะ
อืม เลย เลยเลย เลย ขึ้น
สาธุ
เออ
ในสระโสดแต่คือ
สมพรปาก
แม่น
ให้มาสัมภาษณ์ให้อีกเท่านึงเนาะ
แม่นก็คือว่าทางเจ้าคันสมมุติว่ามีคนอกถึกใจนี่เพิ่นพร้อมแบบว่าฮักมักสิขอสิแต่งนี่คันว่าเพิ่นแบบอยากได้ลูกได้เต้านี่ก็สามารถเอาได้เนาะ
เจ้าได้
เออได้เพราะว่าเฮาก็อายุหลายแล้วเนาะ
ก็
แม่น
ก็อยากได้
มีเลย
คนน้อยแล้วนะ
โอ้ยอยากได้ได้
เออ แน่แน่แน่ก็ทั้งเจ้าก็อยากได้แม่นบ่
อยากได้ อยากได้
เพราะว่าขึ้นก็เห็น
ก็พร้อมเลยเนาะ
เห็นหมู่คู่มีเบิดเด้อเนาะก็คือก็อยากมี
แม่น แม่นหมู่รุ่นเดียวบ่มีไผยังแต่ผู้เดียวนี่แหละ
แน่
การหันก็มีครอบครัวเบิดเลย
ก็เลย แม่นมีครอบครัวเบิด
แม่น
เหลือตกค้างแต่คนเดียวเนาะ
สิเขาสิเอาข้าวสางแล้วจังว่า
เออแม่นความก็บ่เป็นหยังเนาะคนเฮาถือว่าเฮาได้ลูกอ่าหยังลูกลูกอ่า <laughs> ลูกซ่าก็ใครก็สิบ่ได้เนาะ
เลยเลย
ยังหาพ่อพันธุ์บ่ได้เด้จ้ะ
เลย
ก็จังได้ออกมาให้ทางทีมงานเฮาสัมภาษณ์ในมื้อนี้ก็เพื่อหาพ่อพันธุ์เด้อเนาะ
เลย
อืมถ้าหากมักทางเพิ่นก็ทักเสร็จมันทางเจ้าก็มีเฟซหรือ LINE บ่
มีแต่เฟซ
มีแต่
LINE บ่ได้เล่น
โอ้คิดว่าลิ้นอัน
เลย
LINE พร้อมเนาะ
เฟซ
อ่ะบ่เป็นหยังเฮาก็สิเอาแจกทางเฟซก็ได้เนาะแต่ว่าหนุ่มใดทางเบอร์ได้จะแจกบ่
เลย
เบอร์
มือโคตรแอปบ่
แบบบ่แอปนี่นะ
เออ แจกแจก
แจกเนาะทางเฮาก็สิบางคนเนี่ยหนุ่มอ่าเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นก็ลิ้นคือการได้ WhatsApp ได้
แม่น
อืม WhatsApp บ
เมื่อนั้นเมื่อนั้นขึ้น่ก็แชทมามาอยู่เรื่องน้ำมันเนาะแต่ว่าอยู่อยู่วะ
เยอรมัน นี่หยังซะวะรัสเซีย
อยู่รัสเซีย
เอ่
อยู่ประเทศรัสเซียกันทับโทรมากับเอ้าว่าคือเด่นบนแอปได้ได้เห็นว่าเนาะสามารถก็บ่เข้าใจตรงนั้น
อ เอ่อ แม่นบางเทื่อเพิ่นก็ต่างประเทศเพิ่นก็ลิ้น WhatsApp ก็ LINE คือกันห้องมา LINE เนาะมันเป็นส่วน
เลยเลย
แม่น
ตัวเด้
เลย
เอ่อก็บ่ว่าระยะห่างเนาะทางเฮาก็สิได้ขอตัวอ่าจบคลิปหรือว่าลา FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้องไปพร้อมกันกับทางสาวโสดเนาะ
เลย
อ่าถ้าว่าได้อ่าเบิ่งคลิปนี้หรือว่าหนุ่มใดสนใจก็ทักมาได้เนาะทาง
โดย
เลย
เฮาก็พร้อมแจกถ้าว่าทักมาทางอ่าคอมเมนต์เออแจกอันเฟซสาวโสดให้แน่แจกอัน
โคเบอร์สั้นที่เนาะ
แม่นคอเบอร์สะสดในบ่ได้เด้อทางเฮาก็สิบ่ให้มั่วได้เพราะว่าเฮาต้องแจกแบบส่วนตัวเด้เออถ้าเฮาแจกไปแล้วมันสิมีคนบ่ดีและเขามาหาเพิ่น
ก็บอกไปหลายคลิปแล้วเนาะ เลย เลย
แม่น
เนาะเฮาก็คัดให้ว่าซั่นซะเนาะอ่าโดยโดยก็หาผู้อันฮักแท้หั่นล่ะ
เลย เลย
เนาะโดยโดยโดยอ่ะทางเฮาก็สิได้ขอตัวลำลาเลยเนาะทางเฮาก็ขอขอบใจทางอาเอื้อยเพิ่นที่ให้ทางเฮาสัมภาษณ์ในมื้อนี้เนาะสวัสดีเนาะก็ให้สมหวังใน
เลย เลยเลยเลย
โดย
ความฮักเด้อ
เลยโอ้ยสบาย
เนาะ โดย
อ่ะ
ดี
อาสบายดี
สบายดี